สวัสดีครับ วันนี้ Channel บีบอโต้นะครับ รีวิว E39 กันอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เราพามาชม BMW Series 5 โฉม E39 สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้เป็นโน้ตคู่แล้วด้วยนะครับ สีรอบคันมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ แต่ยังถือว่าเงาเงาสวยๆอยู่นะครับ คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ รถเจ้าของแค่2มือเท่านั้นนะครับ รถขับดีนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ คันนี้รถปี 2001 นะครับ เป็นเครื่องโน้ตคู่กระจกชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์กันเลย คันนี้เหมาะกับคนที่ อยากได้รถเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่เคยแต่งเลย เดิมๆเลยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่เคยแต่งเลย เครื่องเดิมเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง M52 โน้ตคู่นะครับ คันนี้ความร้อนปกตินะครับ วิ่งได้ปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องรอบเบาเดินเรียบนิ่งนะครับ เดินเรียบนิ่งเลย คันนี้เพิ่ง service มาให้ด้วยนะครับ ภายในนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงดีเสียงดังฟังชัด พร้อมใช้งาน ขออนุญาตปิดวิทยุก่อนนะครับ แอร์นะครับ แอร์เป็นดิจิตอล แอร์เย็น แอร์ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยคันนี้ พวงมาลัย พวงมาลัยเดิมๆนะครับ
เป็น multifunction ด้วยเนี่ย
สภาพใช้ได้ สภาพยังดีนะครับพวงมาลัย หน้าปัดก็ใช้ได้ครบนะครับคันนี้ ใช้ดูวัดรอบ ความร้อนนะครับแล้วก็ความเร็วเข็มน้ำมันก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ เลขไมล์คันนี้ 360,000 นะครับแต่รถแค่2มือนะครับอย่าลืม รถดีก็เลยขับประจำ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ
กดเซ็น
สภาพเดิมๆอ่ะ
ใช้ล็อกลองนะ
ต้องปิดประตูก่อน ระบบเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟแต่งหน้าตรงนี้ก็ยังอยู่นะฮะ นี่ ใช้งานได้อยู่นะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ดูไฟตรงนี้ครบทุกดวง
ปกติเลย
เวลาเราเปิดมันก็จะดับ ใช้ได้ปกติ แผงประตูนะครับตรงนี้ แผงประตูเดิมๆเลยนะครับ นี่ปุ่มกระจกไฟฟ้าสวยนะครับ
ถือว่าดูดีเลยนะอายุของมันเนี่ย
ลายไม้ยังดูดีเลยเงาฉ่ำลายไม้ ไหนดูคู่มือหน่อยสิมีอะไรให้บ้าง คู่มือเดิมๆเลยนะฮะนี่ service book คู่มือ E39 นะครับ ยังอยู่ พร้อมซองหนังสวยๆสภาพดีอยู่เลย ซองหนังก็ยังสภาพดี ให้ไปด้วยนะครับดูตรงนี้ อันนี้ก็ที่วางแก้วนะครับ บางคันก็หักแล้วตรงนี้คันนี้ยังใช้ได้นะ ที่จุดบุหรี่ อยู่ครบเลย
ยังใช้ได้เลยเนี่ย
ที่จุดบุหรี่ก็ใช้ได้
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยที่จุดบุหรี่ E39
จุดบุหรี่ใช้ได้วางแก้วใช้ได้ นี่รถ20 ปีแล้วนะ ม่านหลังไฟฟ้าใช้ได้ด้วยเทสเลย สมบูรณ์นะครับไม่มีสะดุดนะ รางไม่มีหล่น ช่องเก็บของเล็กๆนี่ยังใช้ได้ดีนะครับ
วันนี้ ใส่ iPhone ได้นะ
ก็ถ้าไปดูคันอื่นก็ลองเทียบดูนะครับว่าพวกนี้ใช้ได้ครบไหม บางทีเราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้แต่ใช้ได้มันก็ดี หัวเกียร์นะครับสวยนะลายไม้ เป็นเกียร์ Tiptronic ด้วยอันนี้ก็เล่นเกียร์ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบขับแบบ สนุกสนุก change เกียร์เองได้เลย ไปดูด้านหลังกันนะครับให้ดูภายในก่อนนะครับ เบาะหนังเดิมๆสีดำ เบาะหนังสภาพสวย ที่เท้าแขนอะไรก็ ครบๆนะครับไม่มีแตกหักตรงนี้ แอร์ข้างหลังก็ยังเย็นนะครับตรงนี้เย็นอยู่ มีลมอยู่นะครับ ม่านก็ยังมีอยู่นะครับคันนี้ให้ดูเลยพอรถมันแบบ เดิมๆอ่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่สูง190นะ
เนี่ยสูงขนาดนี้ยังนั่งแบบ หัวเหลือครับสบาย
ไหนลอง
แล้วก็
ให้ดูว่าเหลือมาไหน ความ มือหนึ่งอะ
ไอ้นี่ก็มีนะเขาเรียก บังแดด เป็นม่านนะครับ บางคันหายไปแล้วนั่นนี้แต่คันนี้มัน เดิมๆมือน้อยอ่ะ มันก็ยังอยู่นะครับ แผงประตูสวย ม่านครบๆม่านหลังไฟฟ้าใช้ได้ ภายในสวยนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายเดิมๆสภาพสวยนะครับ
ใส่กิ้งเลยนะ
ไฟท้ายสวยๆใสๆทะเบียนสวยด้วยนะครับ1988ไฟท้ายด้านขวามือ สวยงาม สวยแบบเดิมๆเลยครับคันนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย ดูดีแบบเดิมๆแต่นี้เราให้ดูแบบเดิมๆจากรถบ้านเลย ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลย สีเดิมๆเลย ร่องรอยตามอายุตามการใช้งานจริงๆ ให้ดูบิลนะครับ อันนี้เพิ่งทำช่วงล่างด้านหน้ามา นี่ อันนี้ไม่มีโช้คนะในนี้ เพราะว่าโช้คซื้อแยก พอรวมโช้คก็เกือบ 20,000 นะอันนี้
โช้คอยู่นี่
ในบิลจะเป็นพวกลูกหมากปีกนก ลูกหมากปีกนก เบ้าโช้ค บูชปีกนกล่าง ลูกหมากปลายแล็ก ยางกันกระแทก ยางกันโคลงเบ้าโช้คนะครับ ก็หลายรายการใหม่เกือบหมดด้านหน้า แต่ด้านหลังยังใช้ได้ดีอยู่ แล้วก็นอกจากทำช่วงล่างเครื่องก็ service มาแล้วนะครับคันนี้ อันนี้ก็เป็นอะไหล่เดิมที่เราถอดออกนะครับ ท่อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่
หมดสภาพแล้ว
ท่อยางน้ำหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่ ท่อน้ำใต้ท่อไอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นของเครื่องชุดกันขโมยนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อันนี้ พัดลมตู้แอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ สายท่อหายใจฝาวาล์วท่อต่อสายหม้อลมเบรกก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้
แต่บางอย่างมันก็ไม่อยู่ตรงนี้นะครับบางทีก็ช่างอาจทิ้งไปแล้ว
บางอย่างก็ไม่อยู่แล้ว
นี่ให้ดูอีกอย่าง นี่ เครื่องเล่น เทปนะฮะ หายากเหมือนกัน
เบ็ดเสร็จนะครับทำเครื่อง 20,000 ช่วงล่าง 20,000 คันนี้ service ไป 40,000 กว่าบาทแล้วนะครับ โอเค ต้องบอกว่าคันนี้ทีแรกช่วงล่างมันมีเสียง ผมเลยไปจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงล่างเงียบ ขับนิ่มขับสบายเลยตอนนี้ เครื่องขับนิ่งๆเลยคันนี้ แอร์หนาวเพลงเพราะอย่างที่ให้ดูแล้ว คือคันนี้ผมไม่ได้เก็บเรื่องความสวยงามเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องทำใจนะครับ เวลาแบบ รถมันมีรอยอะไรตามการใช้งานอะคือสีมันเดิมๆเลยครับ จากเจ้าของเก่าแค่2มือ แต่ถ้าใครซีเรียสเดี๋ยวไปเข้าอู่สีให้ได้คันนี้ถ้าใครจะเอาจริงๆ เก็บสีให้สวยเลยก็ได้ นะครับ
ห้ามเร่งนะ
แต่ห้ามเร่ง เพราะบางทีต้องใช้เวลานะครับ กว่าจะทำรถเสร็จออกมาคันหนึ่ง ขับดีมากนะขับดีมาก ขับสบาย เดี๋ยวรถติดแล้วเข้าตรงนี้ได้ ยางเป็นยางมิชลินไพมาซี่นะครับ ก็ปีเก่าหน่อยแต่พอใช้ได้อยู่ ปี 18 นะครับ คันนี้ แต่ขับแล้วไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลยนะ ปกติทุกอย่าง ช่วงล่างแบบดีอะเพราะว่าเก็บมาใหม่นะครับคันนี้ โช้คก็ใช้ของแซดเพราะว่าผมเคยใช้แบรนด์นี้มัน ขับสบายมันนุ่ม มันเป็นโช้คแบบ standard นุ่มหนึบอะสไตล์ยุโรป ก็โดยรวมนะครับคันนี้ รถมือน้อยนะ แต่เลขไมล์เยอะนิดนึงเพราะว่า ไมล์ก็ไมล์จากเจ้าของเลยแท้ๆเลยคันนี้ ขับดีมากนี่ ไปแบบเรื่อยๆ นิ่มๆ ระบบ ASC ก็ยังใช้ได้ด้วยนะครับคันนี้ คือเดี๋ยวผมจะขาย ไม่แพง เพราะว่า เก็บงานไปพอสมควร ช่วงล่าง หลายหมื่น เครื่องอีกหลายหมื่น มีช่างประจำทำนะครับ ราคานี้ก็ราคาแบบ ถูกกว่าคุณไปทำเองอยู่แล้ว เพราะผมทำบ่อย ก็จะถูกกว่านิดนึง ใครที่อยากได้รถขับดีนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าใครอยากได้รถ เนียบๆสภาพป้ายแดงก็ ต้องเก็บสีหน่อย เพราะว่าสีมัน 20 ปีเดิมๆ มันมีรอย ตามอายุการใช้งาน แล้วก็รถคันนี้เจ้าของไม่ค่อยได้ขับ พักหลังๆเขาจอดมากกว่าไม่ค่อยได้ขับ เอามาก็เลยต้องมีการ service ไปชุดใหญ่ ถึงจะพร้อมใช้แบบนี้ ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าคุณซื้อรถ e39 สภาพ ที่มันราคาถูกกว่านี้ ลองคิดดูว่าต้องทำเองหมดอีกเท่าไหร่ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาพิเศษนะครับสำหรับราคารถคันนี้นะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้น ราคา 199,000 บาท ราคานี้ก็ไม่ได้แพงนะ เพราะผม service ไปก็เกือบ 4-5 หมื่นแล้ว คิดดูถ้าผมซื้อสภาพซื้อมาไม่ทำอะไรเลย ขาย 140,000คุณมองว่าถูกไหม ก็มองว่าถูก ถามว่ามันขับได้ไหม 140,000ขับได้ แต่ขับดีหรือเปล่าก็ไม่นะครับ แต่คันนี้ผมขาย 199,000 เพราะว่า ทำเก็บงานไปแล้ว 40,000 50,000 แล้วขับดีแล้วตอนนี้นะครับ ราคานี้รถขับดี สองมือแท้ๆนะครับดูในเล่มได้เลย มือแท้มือปลอมมันมีนะต้องดูดีๆมันมีวิธีดูอยู่บางทีเล่มมือเดียวแต่จริงๆไม่ใช่มือเดียวก็มีเราต้องดูวันครอบครองด้วยนะครับอย่าลืมคันนี้สองมือแท้ๆจริงๆแล้วก็ <coughs> คันนี้ต้องบอกว่าเคยติดแก๊สมาแต่ถอดไปแล้วนะครับใช้น้ำมันล้วน แต่ว่าเครื่องมันทำใหม่หมดเรียบร้อยนะครับวิ่งดีทุกอย่างไม่มีปัญหาเครื่องเดินเรียบนิ่งช่วงล่างก็ใหม่หมดนะครับ คือเอาไปขับดีเลย นะครับแล้วก็ราคานี้ก็ไม่แพงละตัวโน้ตคู่ด้วย โอเคนะครับสภาพเดิมๆอย่างที่ให้ดูเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลย ก็ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือว่า ทักไลน์มาก็ได้นะครับดูรถได้แถวราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยครับเรารับแลก turn รถญี่ปุ่นยุโรปมีแบบไหนก็อยาก turn ก็เสนอมาได้นะครับก็รับฟังทุกข้อเสนอแต่ไม่ได้รับทุกข้อเสนอนะรับฟังเฉยๆโอเค คลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ